ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะกับช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงนับจากตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนกรกฎาคม 2568 นะวันนี้วันทำคลิปวันที่ 12 นะตั้งจิตอธิษฐานคือเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนจนถึง นะเดือนกรกฎาคม 2568 ทั้งเดือนเลยนะคะช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวมังกรนะแม่หมอก็ได้ทำการ ไหว้ครูแล้วนะสับ ไพ่ไว้บ้างบางส่วนนะคะเรามาดูกันนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนี่คือดวงโดยรวมนะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ นะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะดูนะแล้วเก็บเอาพลังงานดีๆไปใช้กันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรในช่วง นะตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะไพ่ตัวตนของคุณเป็นยังไง หกไม้เท้านะมีการคิดจะโยกย้ายงาน หรือการเดินทางไกลไหมนะบางคนคิดจะโยกย้ายงานย้ายบ้าน เดินทางไกลนะ บางคนอาจจะอยากย้ายประเทศไปทำงานต่างประเทศเลยนะย้ายครอบครัวไปนะประมาณนี้เนาะ นะหรือว่าคุณไปคนเดียวก็ได้นะจ๊ะ มาดูใบที่สองของ ชาวมังกร นะไพ่ขยายตัวตนชาวมังกร10ไม้เท้านะบางคนอยากย้ายเพราะอะไรอ่ะภาระแบกเยอะเกินงานหนักด้วยภาระเยอะใช่ไหมช่วงนี้นะเป็นเดอะแบกอยู่ เดอะแบกแบกอะไรแบกภาระในบ้านในครอบครัวนะ <laughs> นะแบกงานนะใครที่ทำงานประจำรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยฉันแบกของคนอื่นไว้ด้วยไงมันเยอะนะชาวมังกรจริงป่ะนะคะประมาณนี้ ใบที่สามของชาวราศีมังกร หนึ่งไม้เท้าแน่นอนชาวมังกรอยากได้งานใหม่ไงอยากย้ายงานจริงๆไพ่มันสื่อเรื่องงานคุณอยากย้ายงาน เพราะว่า งานที่ทำอยู่มันหนัก มันหนักมันแบกมันเหนื่อยมันเป็นเดอะแบกนะอยากเริ่มใหม่อยากเริ่มต้นใหม่นะชาวมังกรนะ ใช่ไหม มังกรที่ตรงกับคุณนะพิมพ์มาด้วยนะจ๊ะ มาดู ใบที่สี่ตำแหน่งคนรักคู่ครองหรือ นะคู่รักของชาวมังกรมีไหม สองไม้เท้านะ คนรักของชาวมังกรอาจจะทำงานเสริมหรืองานออนไลน์นะเห็นไหม งานซื้อขายส่งออก ส่งออกต่างประเทศนะจ๊ะหรือทำงานออนไลน์นะหรือบางคนทำงานประจำอยู่แล้วมีงานเสริมเป็นงานออนไลน์อันนี้ในตำแหน่งคนรักหรือคนที่คุณรักของชาวมังกรนะ คะ อดีต อดีตที่ผ่านมาชาวมังกรเป็นยังไงดูซิ The Emperor นะฐานดวงของคุณอะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นพ่อแก่ นะพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีหรือท้าวเวสสุวรรณนะที่คุณเคารพนับถือนะตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำกายคือพญานาคและนะท้าวเวสสุวรรณและก็พ่อแก่นะ นี่แหละนะคะหรือบางคนถ้าดวงคุณตกเนี่ยคุณปรึกษาถ้าคุณพ่อยังอยู่นะคุณพ่อช่วยสุดใจเลยนะ ชาวมังกร ในตำแหน่งอนาคตอันใกล้นะจ๊ะ ได้ไพ่ นะราชาถ้วยนะใครที่โสดอาจจะเจอคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ หรือหัวหน้างานนะหรือคนที่มีตำแหน่งมียศ เข้ามาชอบพอนะคะประมาณนี้ไม่ว่าทั้งหญิงและชายหรือ LGBTQ ก็ตามนะ ลองไปอิงกับตัวคุณตัวท่านนะสถานการณ์อาจจะไม่เหมือนกันของแต่ละคน ความคิดภายในใจของมังกร นะไพ่ปู่ฤาษี บางคนก็อยาก สันโดษโดดเดี่ยวบางคนก็อยากโสดอ่ะพูดง่ายๆบางคนก็อยากโสดชาวมังกรหลายๆคนไม่ชอบสุงสิงกับใครนะเป็นคนที่ introvert นะ ไม่อยากสุงสิงอ่ะไม่อยาก ไปเข้าสังคมมากมายน่ะ ดูแลไพ่แต่ละใบคุณไม่ค่อยเข้าสังคม คุณก็ทำของคุณไปทำงานเลิกงานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าใครบางคนค้าขายก็ ไม่ได้สนิทกับลูกค้าเป็นพิเศษนะ <laughs> สนิทกับตอนที่จะขายของเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่ปู่ฤาษีนะขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา2ใบเลยนะชาวมังกร ตำแหน่งบ้านของคุณน่ะ โอ้ตำแหน่งบ้านดีนะคุณได้ราชินีเหรียญนะใครจะเสี่ยงโชคเลขที่บ้านเลยนะบอกไว้ก่อนเลขที่บ้านให้โชคนะชาวมังกรนะคะ นี่ราชินีเหรียญจ้ะนะคะมาดูกันนะใบที่9ของชาวมังกรสิ่งที่มุ่งหวังของคุณอาจจะสำเร็จไหมนะบางคน อยากจะไปทำบุญ มันมีไพ่บุญไพ่กุศลขึ้นมานะติดกับราชินีเหรียญมีเกณฑ์ที่คุณทำบุญแล้วคุณจะมีโชคนะ โดยเฉพาะการเดินทางไกลบางคนเดินทางไปไหว้พระใกล้น้ำไปไหว้พญานาคนะพ่อปู่นะไพ่พ่อปู่ถึง2ใบนะคุณจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่ปู่ศรีสุโธ นะพ่อแก่อะไรต่างๆนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็พระด้วยนะจ๊ะใบที่10 สี่เหรียญอนาคตอันไกลนะการเงินจะมีมาให้กอบให้กุมให้จับนะไพ่การเงินก็โอ้โหมานะ พูดง่ายๆมังกร รวยนะมังกรก็รวยนะช่วงนี้นะจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดูดิการงานก็ปังอ่ะนะใช้บ้าน เป็นสถานที่อะไรขายของหรือกิจการอะไรที่บ้านนะขายออนไลน์หรือว่าจะขายออฟไลน์ก็ได้นะบางคนขายเกี่ยวกับพวกอาหารการกินนะประมาณนี้ นะก็ได้เช่นเดียวกัน แต่บางคนอยากย้ายงานก็จะได้ย้ายเช่นเดียวกันนะแล้วแต่ลีลาชีวิตของแต่ละท่านนะคะมาดูไพ่ใบ ที่11ไพ่ขยายคู่ครองคนรักThe Death นะจ๊ะคนรักของคุณ อาจจะได้ไปงานขาวดำฝั่งญาติของเขาก็ได้นะหรือญาติของเราก็ได้ นะคะระวังรถเสียรถซ่อมนะระวังได้ รถเสียรถซ่อมหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ คนเจ็บคนจากนะคนเจ็บคนจากหรือรถเสียรถซ่อมอย่างเบาที่สุดนะของฝั่งคนรักคู่ครองของคุณนะคะชาวมังกร นะไปที่ ไพ่ขยายการงานการเงินใบสุดท้ายใบที่12นะ หนึ่งถ้วยนะจ๊ะนะใครที่ทำริเริ่มงานใหม่ถึงบอกว่ามัน มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะก่อนหน้านี้ นะบางคนอาจจะไม่ได้โยกย้ายสถานที่ทำงานแต่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในการค้าของคุณบางคนอาจจะย้ายงานเลยนะซึ่งเป็นการย้ายที่ดีประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าเป็นการแข่งขันอะไรก็จะได้แชมป์นะประมูลนู่นประมูลนั่นคุณก็จะได้นะประมาณนี้เนาะ มันเป็นแบบว่าไพ่ที่ดีค่อนข้างดีมากเลยนะแต่เรื่องที่ ควรระวัง ก็คืออาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับญาติ งานขาวดำนะคนเจ็บคนจากนะคะชาวมังกร นะไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงนะ หรืออุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับนะแล้วจะโชคดีนะใครที่อยู่ บ้านนะซื้อเลขที่บ้าน นะ อยู่ไหนก็ซื้อเลขที่บ้านเราได้บ้านที่เราอยู่หรือเราเคยอยู่เนาะบางคนอาจจะมีการโยกย้ายไงถึงบอกเนาะ ใครย้ายบ้านใหม่ให้ซื้อบ้านใหม่นะใครยังอยู่บ้านเดิมก็ซื้อเลขที่บ้านเดิมนะนี่มีเกณฑ์จะได้โชคนะคะเลขที่บ้านจะได้โชค นะ สีเสริมดวงใช้สีส้มสีม่วงนะ ส้มม่วงแดงเขียวนะ สื่อน้ำโชคคือเลขที่บ้านบอกไปแล้วเนาะ เลขหน้าไพ่ก็คือ612นะฮะ แล้วก็1661 104นะ104 13 54 9119นะ นะขอให้โชคดีนะคะอันนี้เอาไปเสี่ยงงวดที่คุณอยากจะเสี่ยงนะอันนี้เป็นเลขหน้าไพ่นะไม่รู้ว่าจะมางวดไหนแหละนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะใครที่มาชมแล้วอยากจะดูดวงส่วนตัวรู้สึกว่ามันแม่นมันตรงกับช่วงชีวิตฉันจังเลยบางสิ่งมันเป็นอนาคตนะอย่าเพิ่งคิดว่าอุ้ยไม่มีหรอก นะ นะเพราะว่าไพ่บางใบมันเป็นปัจจุบันอดีตอนาคตนะ อนาคตเรายังไม่รู้เราอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าโอ๊ยฉันไม่ได้หรอกเงินน่ะ ไม่มีหรอกหรือบางคนบอกว่าจะดูเรื่องโชคบอกว่า เดี๋ยวนอนรอเลยไม่เอานะไม่นอนรอนะมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำด้วย บางทีโชคมันจะเป็นโชคการงานด้วยนะคือปกติคุณทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้เงิน หรือได้ไม่พอกินนะค้าขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าขายดีขึ้นนะให้มองเป็นพลังบวก นะคำทำนายเป็นพลังบวกไพ่ยิปซีแค่ชี้นำนะพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะบางคนนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้อะไรนะและอย่ามาคอมเมนต์นะว่าไม่เห็นฉันนอนรอนะไม่เห็นมี อะไรมาเลยไม่เอานะ หรืออันนี้มันเป็นดวงโดยรวมด้วยนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะ ID Line 4399NA นะหรือช่องทางการติดต่อแม่หมอจะทิ้งไว้ด้านหลังนะส่วนเบอร์โทรนะบางทีแม่หมอจะใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดเนาะ ก็อย่าเพิ่งโทรมาให้ add ไลน์มาดีกว่านะหรือส่งข้อความมาก่อนเนาะโอเคนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่นะ คลิปหน้านะแม่หมอจะไลฟ์สด ดวงรายวันทุกวันช่วงเวลา 7 โมงเช้านะโดยเฉพาะวันลอตเตอรี่ออกเนาะและทุกตัวเลขที่แม่หมอให้ไปมันเป็นเลขหน้าไพ่นะไม่การันตีว่ามันจะมาหรือไม่มาเนาะแต่ก็มีคนถูกรางวัลมาแล้วนะคะ ก็อย่าไปซื้อกันเยอะนะเน้นลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีนะ